มาแล้วครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ ID ที่กำลังจะแจกอีก ID หนึ่งนะครับ ID คุณสโนเกอร์นะครับอยู่เซิร์ฟเดียวกันกับผมนี่แหละคือเขาไม่มีเวลาเล่นนะครับเขาก็เลยฝากให้มาแจกนะก็เดี๋ยวไปดูพวกของในตัวดูอันดับตัวละครดูอันดับพลังกันนะฮะอันดับพลัง ID นี้อยู่อันดับที่37นะครับพลังอยู่ที่27,500,000นะ แล้วก็ตัวละครสุดเก่งก็แน่นอนว่าเป็นด้วงนะครับอันดับตัวละครสุดเก่งอยู่อันดับที่10นะครับ มาดูเลือดฮะเยอะกว่า ID ที่แล้วอีกที่ผมแจกไปนะ ID นี้เลือดอยู่ที่11ล้านนะครับโอ้โหเกือบ12ล้านเลยนะแล้วก็มีของแดง1ชิ้นนะครับ อุปกรณ์ก็เป็น HP เปอร์เซ็นต์ทั้ง4ชิ้นนะฮะการ์ด buff ก็ตามนี้ครับดูชิ้นนี้ฮะ HP 5แถวเลยนะครับโอ้โหโคตรสุด แต่ว่าอันอื่นก็คละๆกันไปฮะ ทักษะก็ประมาณนี้ยังไม่ได้อัพดาวเต็มทุกชิ้นนะครับถ้าอัพดาวเต็มทุกชิ้นน่าจะสุดกว่านี้น่าจะ12ล้านเลยแหละเลือดโอเคเดี๋ยวไปดูตัวละครนะ ตัวแรกก็เป็นด้วงนะครับ5ดาวโกเกสึปูบอม ยุงแดงหมาเฝ้าบ้านแมน หน้ากากหวาน ตัวอื่นๆก็ประมาณนี้ฮะตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปเอาเพื่อนมาเล่นคู่กับด้วงนะครับก็คือกระบองเหล็กนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูของในตัวก่อน ของในตัวโอ้โหเยอะนะเนี่ยของดองก็พอใช้ได้นะครับเยอะอยู่นะ ผมนี่คือไม่เคยดองเลยอะเก็บแล้วก็เปิดเก็บแล้วก็เปิดแต่ละวันน่ะ เนี่ยเปิดไปฮะเขาไม่เปิดสักที แล้วก็มีกล่องสุ่มน่าจะจาก ในศึกดวลโอเคโหได้เยอะมากพวกเศษฮีโร่เศษปีศาจมีกี่ชิ้นมีกี่เศษเนี่ยมี14 93โอ้โห ทำกระบองเหล็กขึ้น5ดาวให้เลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปจัดให้ฮะมี93เศษ แล้วก็มีเศษ นี่ไงกล่องชิ้นส่วนสากลโอ้ กระบองเหล็กหวานปากเลยครับจังหวะนี้ เดี๋ยวไปทำกระบองเหล็ก5ดาวให้เลยไปเล่นกับด้วงนะครับไปเล่นคู่กับด้วง เดี๋ยวไปดูตัวดำกับตัวอาวุธก่อน ตัวดำก็มี219ใบนะครับตัวอาวุธมี99ใบ โอ้โห ของดอง สุดยอดฮะของอื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับดูเอาเลย โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกระบองเหล็กกันดีกว่า สุ่มมาแล้วมาทำ5ดาวให้เลยนะครับมายืนคู่กับด้วงคือเล่นสนุกนะครับแต่ว่ามันไม่มีตัวบัฟความเร็วอะเล่นๆไปก่อนรอเดือนหน้าเอาคิงนะครับ เรามีอยู่219ใบนะครับไปมาดูซิว่าจะได้การันตีหรือว่าจะออกก่อน ต้องให้มันเหลือ39ใบเนาะถ้าสมมติการันตีโอเคฮะรอบแรกไปเลยไม่ลุ้นนะครับกดข้ามๆไปเลย มาดูซิว่าจะใช้ทั้งหมดกี่ใบถ้าสมมติลูกแก้วออกก่อน180เนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บตัวดำไว้นะครับแต่ว่าถ้าหินปลุกตื่นมันมีไม่ครบยังไงก็ต้องเปิดให้มันครบอยู่ดีแหละ มาดูจะใช้ทั้งหมดกี่ใบ ใบที่เท่าไหร่เนี่ยใบที่30ใบที่40ฮะไม่ต้องลุ้นกดข้ามกันยาวๆโอ้โหได้5เศษ ยังไม่มาสีทองทองสีส้มมาแล้ว เจ้าพวกมนุษย์เอ้ย มาทำไมเนี่ย หลงตู้หรือเปล่า โอ้โหขนาด rate up ทั้งตัวเมทัลแบตทั้งหินปลุกตื่นอะไรครับเนี่ย ผิดตู้หรือเปล่าวะเนี่ยผมเปิดถูกตู้อยู่นี่ โอ้โหเกินมันตามหลอกหลอนไปทุกที่จริงๆฮะ ใบที่70ครับ มันออกก่อน80นี่ไงโอเคได้หินพัฒนามา1ก้อนนะครับ ได้อยู่ ไปฮะอีก40ใบสุดท้ายเราก็จะครบการันตีแล้วนะ น่าจะไม่ได้ก่อนหรอกมาแล้วฮะอะไรเนี่ย ไม่ว่าระดับอสูรหรือมังกรโอเคตัวเมทัลแบตนะครับ ยังดีนะที่เรายังไม่มี โอเคอยู่นึกว่าจะไม่ออกนะครับยังไม่มีเลยนะใน ID นี้ ออกมาแบบนี้ โอเคอะไรอีกเนี่ย หินพัฒนา เบิ้ลเลยวะมันมาวะ20ใบสุดท้ายครับมันน่าจะยังไม่ครบแหละหินก็ต้องเปิดให้มันเอาการันตีแล้วกันแถมลูกแก้วไม่ออกด้วย การันตีนะครับ180ใบเน้นๆฮะ การันตี โอเคเรียบร้อยครบแล้วเราก็ไปรับลูกแก้วมา ทำไมคนอื่นเขาดวงดีจังวะเนี่ย โดนการันตีไปอีกแล้วครับ คนอื่น120ใบ130ใบเขาก็ได้ตัวแล้วอ่ะเขาก็อัพได้แล้ว อันนี้180ใบ ไม่แฟร์เลยอ่ะโอเคครบเดี๋ยวเราไปอัพตัวกันเลยฮะ นี่ เปิดใช้ไปรูปภาพทั้ง4ช่องนะครับ จากนี้ก็กดปลุกตื่นไปเลยครับปลุกตื่นมันขึ้นมา รวมภาพเข้าไปครับ มาเรียบร้อยปลุกตื่นมาแล้วต่อไปนะครับก็ไปทำ5ดาว5ดาวเหลืองเลยนะอัพ5ดาวเหลืองให้ไปเลย ตัวละครมันอยู่ไหนเนี่ย น่าจะอยู่ข้างหลังไหม โอเคอยู่นี่ฮะ ไปเราไปอัพ5ดาวให้เลยครับไม่ต้องรอช้า
こっちは妹の大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
こっちは妹の大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。こっちは妹の大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
เดี๋ยวแวะอัพดาวม่วงให้สักหน่อยนะครับ น่าจะได้แค่ดาวเดียวนะ ไปฮะ ต่อไปดาวดวงที่ 5 เราแลกเศษมาหมดเลยแล้วกัน น่าจะไม่ครบหรอก แต่ค่อยไปแลกเศษสากลเอาอีกทีนึง เหลืออีก61 เศษนะครับ เดี๋ยวไปแลกเศษสากลมา ตอนนี้เศษสากลมีอยู่ 91 นะครับ แลกมา 61 นะ กดให้ถูกนะ ไม่ใช่ 67 โอ้โห สมองสั่งการ 67 แต่ปากพูด 61 โอเค เนี่ยฮะ ไปครับ เอาลืม แลกมาให้หมด ทะยานไปสู่ 5 ดาวเหลืองครับ ป๊าบ ป๊าบ ป๊าบเข้าให้ แล้วก็ปลดขีดจำกลาลัดไปเลยครับผม เรียบร้อยฮะ 5 ดาว สุดครับ เดี๋ยวค่อยไปอัพอย่างอื่นแล้วกัน โอเคครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพวก skill พวกเลเวลตัวละครเดี๋ยวค่อยไปอัพทีหลังก็ได้ หินมันเหลือไหม หินยังเหลือสักก้อนไหม เดี๋ยวอัพพลังโจมตีให้ โอเค เหลือก้อนหนึ่งพอดี กดอัพพลังไปให้ฮะ ส่วนตัวละครตอนนี้ด้วง 5 ดาว แล้วก็กระบองเหล็ก 5 ดาว คือบอกเลยว่ายืนด้วยกันนี่สุดนะฮะ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ ใครนะฮะที่อยากได้ขั้นแรกเลยนะครับ ต้องกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ เดี๋ยวส่งระเบิดไปให้ <laughs> ไม่ใช่นะฮะล้อเล่นล้อเล่น แค่คอมเมนต์ชื่อเล่นนะครับ ลงในคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะเอาชื่อเนี่ยไปหมุนในกรงล้อเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมันลุ้นกัน จะมาไลฟ์แจกวันไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคฮะ ก็สำหรับในคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ